สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินไอซ์มาแล้วจ้านะคะสำหรับช่องทางนี้ Ice Story V สอง แอดมินจะเอาไว้ลงช่องทางตำลาวนะคะทุกคนจะเอาไว้แบ่งปันแนวทางตำลาวนั่นเองนะคะทุกคนเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะซึ่งสำหรับวันนี้แอดมินติดธุระนะทุกคนอาจจะลงได้แค่ อี พี เดียวเท่านั้นซึ่งแอดมินรวบรวมมาให้ในหนึ่ง อี พี เลยนะคะทุกคนตัวเลขก็จะเยอะกว่าปกติเนื่องจากว่าทำเป็นคลิปยาวทีเดียวเลยนะคะทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเริ่มดูแนวทางตำลาวประจำวันที่สิบสองมีนาคมกันเลยค่ะทุกคนมาเริ่มกันจากชุดตัวเลขใบนี้ฉายาของเขารจนาหลงป่านั่นเองนะคะตำลาววันนี้สิบสองมีนาคมให้มาเขาให้มาสี่ตัวเลยนะคะทุกคนนั่นก็คือเลขหกศูนย์สี่ห้านั่นเองค่ะทุกคนหกศูนย์สี่ห้าอาจจะมาไม้สี่ห้าห้าสี่ก็เป็นเลขที่สวยเช่นเดียวกันนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนอาจารย์ไพโรจน์ไพศาลซึ่งงวดที่แล้วนะคะวันที่เจ็ดเลขของอาจารย์ไพโรจน์ไม่เข้าเจ็ดมีนาคมไม่เข้าแต่ว่าวันที่ห้าประจำวันที่ห้าเลขวันที่ห้าของเขาเข้าหกศูนย์เต็มๆเลยนะคะและสำหรับวันนี้สิบสองมีนาคมอาจารย์ไพโรจน์ไพศาลให้มาแล้วนะคะตำราวันนี้เลยเน้นๆไปที่เลขเก้าสองตัวรองของเขาก็คือเลขเก้าหนึ่ง เก้าสี่ แล้วก็เลขเก้าแปดนั่นเองนะคะทุกคนตัวเน้นของอาจารย์ไพโรจน์นั่นก็คือเลขเก้าสองเด่นที่เลขเก้านั่นเองมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ตำราของอาจารย์ไพโรจน์สิบสองมีนาคมจะเข้าไหมนะคะแอดมินเจอมาก็เลยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะจากนั้นมาต่อเนื่องกันที่ใบนี้ลุงไก่ร่ำรวยนั่นเองตำราสิบสองมีนาคมให้มาสามตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลขเก้าสี่หกตัดเล่นสองตัวนะคะก็จะมีเลขเก้าสี่หกสี่แล้วก็เลขหกเก้าเด็ดที่เลขหกนะทุกคนสำหรับชุดตัวเลขของลุงไก่ร่ำรวยตำราวันนี้สิบสองมีนาคมซึ่งก็ถือว่ามีเลขเก้าสี่นี้มาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของอาจารย์ไพโรจน์อาจารย์ไพโรจน์ให้มาก็มีเลขเก้าสี่เช่นเดียวกันตรงกันเลยกับเลขของลุงไก่ร่ำรวยนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะและทีนี้มาต่อเนื่องกันที่ชุดตัวเลขใบนี้ฉายาแอดอันดานั่นเองนะคะให้มาสิบสองมีนาคมตำราของเขาเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยจะมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด ฝั่งขวาจะมีห้าศูนย์ ห้าหก และห้าเจ็ดเด่นที่เลขเก้ากับเลขห้าแน่นอนถือว่ามีเลขเก้าสี่ตรงกันเลยกับเลขของลุงไก่ร่ำรวยเก้าสี่นี้ตรงกันเลยกับอาจารย์ไพโรจน์ไพศาลนะคะทุกคนสำหรับ อี พี นี้เลขเด่นตรงกันก็คือเก้าสี่สี่เก้านั่นเองซึ่งสามตัวนะคะเขาก็ให้มาเช่นเดียวกันในนี้จะมีเก้าสี่ห้า สี่เก้าสามแล้วก็ห้าเจ็ดศูนย์นั่นเองค่ะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงตำราวันนี้สิบสองมีนาคมเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะมาต่อเนื่องกันที่แอสซันเดย์ค่ะแอสซันเดย์ให้มาตำราวันนี้สิบสองมีนาคมเด่นที่ห้ากับสองเน้นสองสี่ สองเจ็ดรองห้าศูนย์กับห้าหนึ่งค่ะสามตัวให้มาจะมีศูนย์ ห้า หนึ่งแล้วก็เจ็ด สอง สี่ สี่ตัวก็คือสอง เจ็ด สอง สี่เป็นชุดตัวเลขตำราของแอสซันเดย์นะคะวันนี้สิบสองมีนาคมมาลุ้นกันค่ะว่าตำราของแอสซันเดย์จะเข้าไหมในวันนี้นะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ตำราของแอดใต้ฟ้าค่ะสิบสองมีนาคมตำราแอดใต้ฟ้าให้มาเด่นที่เลขแปดนะคะจะมีเลขแปด ศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด แล้วก็เลข แปดเก้า นั่นเองนะคะทุกคนวิ่ง แปด รูด แปด สำหรับตำราวของแอดไต้ฟ้าวันนี้มาลุ้นกันว่าตำราวแอดไต้ฟ้าจะเข้าไหมนะคะ ไปกันต่อกันเลยค่ะทุกคนกับชุดตัวเลขใบนี้นะคะ ดอกไม้และสายลมตำราววันนี้ สิบสอง มีนาคม สี่ ตัว สี่ห้าเก้าศูนย์ สาม ตัวให้มาจะมี สี่ห้าเก้า ห้าเก้าศูนย์ ส่วน สอง ตัวก็คือ สี่ห้า กับ ห้าเก้า ชุดเน้นของเขานั่นก็คือเลข เก้าศูนย์ และ ศูนย์เก้า นั่นเองอีกครั้งนะคะ ตัวเน้นของเขา ศูนย์เก้า และ เก้าศูนย์ เช่นเดียวกัน แอดมินไปดูแนวทางกลุ่มตามเลขฝันต่างๆ มีคนฝันเห็นเลข ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ หลายท่านเหมือนกัน มาลุ้นกัน ตำราวจะมาไหมสำหรับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า วันนี้นะคะ จากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้าง ฉายาของเขาแอดกระต่ายนั่นเองนะคะ ให้มาตำราววันนี้ สิบสอง มีนาคม ชุดเน้นของเขาเลยนั่นก็คือเลข สองสาม ค่ะทุกคนตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะต่อมาตัวเล็กๆนะคะ ตัวรองก็น่าจะเป็น สองหนึ่ง สองสี่ สองแปด สามหนึ่ง สามสี่ และ สามแปด หรือว่าจะเป็นเลขเด่นของเขาก็ได้นะทุกคน เด่นที่สองกับสาม ส่วนสองมี สองหนึ่ง สองสี่ สองแปด เด่นที่สามจะมี สามหนึ่ง สามสี่ และ สามแปด ประมาณนี้ เขาก็ให้ สองสาม มาด้วย สาม ตัวจะมี สามหนึ่งสอง แล้วก็เลข สองสี่แปด สำหรับชุดตัวเลขของแอดกระต่ายตำราวันนี้ สิบสอง มีนาคม มาลุ้นไปด้วยกันว่าชุดตัวเลขของแอดกระต่ายจะเข้าไหมนะคะ และหลังจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้าง ฉายาแอดปันปันนั่นเอง ตำราแอดปันปันให้มาวันนี้ สิบสอง มีนาคมนะคะ เด่นที่สองกับสามเช่นเดียวกันค่ะ จะมี สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามตัวจะมี ศูนย์สองหนึ่ง แล้วก็ สี่หนึ่งเจ็ด ค่ะ ซึ่งเลขเด่นของแอดปันปันจะคล้ายกันเลยของแอดกระต่าย เด่นที่สองกับเด่นที่สามนะคะ ตัวเลขก็หกหางคล้ายกันเลยนะคะทุกคนมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ แอดปันปันตำราว สิบสอง มีนาคมจะมาไหมถือว่ามี สองหนึ่ง กับ สามหนึ่ง ตรงกันเลยกับแอดกระต่ายนะคะ และทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างนะคะ ตำราววันนี้ สิบสอง มีนาคม เด่นที่ห้าค่ะ จะมี ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าแปด นะคะ ทุกคนอ่ะ เด่นที่เลขห้าวิ่งห้ารูดห้านั่นเอง สำหรับเลขห้าจะมาไหมวันนี้ มาลุ้นไปด้วยกันเลย ซึ่งก็ถือว่ามี ห้าสี่ สี่ห้า นี้มาตรงกันเลยกับชุดแรกแอดรจนานะคะ แอดรจนาก็มี ห้าสี่ สี่ห้า เช่นเดียวกัน และ สี่ห้า นี้ยังตรงกันอีกกับเลขของแอดสายลม แอดสายลมนะคะ ก็มี ห้าสี่ สี่ห้า เช่นเดียวกัน แอดดอกไม้และสายลมตรงกันที่ สี่ห้า ห้าสี่ นะ มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ รวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้แอดมะม่วงนำโชคให้มาเพื่อนบ้านนะคะ ตำราวันนี้ สิบสอง มีนาคม สี่สี่ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ ต่อมาก็จะมีเลข สี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ด และ สี่หก ค่ะ สามตัวแอดมะม่วงนำโชคให้มาจะมี หกสี่เจ็ด แปดสี่เจ็ด สองตัวอ่ะขออภัยค่ะสี่ตัวจะมีสี่เจ็ด สี่แปดนั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับชุดตัวเลขของมะม่วงนำโชคเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะแอดมะม่วงนำโชคให้มาก็ถือว่ามีเลขสี่เก้าที่ตรงกันเลยกับอาจารย์ไพโรจน์สี่เก้าตรงกันเลยกับเลขของลุงไก่และก็ตรงกันอีกกับสองใบประมาณสี่ใบใน
แอด
อี พี นี้สำหรับสี่เก้าเก้าสี่นะคะทุกคนเลขเด่นใน อี พี นี้จะมีสี่เก้าเก้าสี่ สี่ห้าห้าสี่นะคะทุกคนแล้วก็เลขที่แอดมินให้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ที่เห็นว่ามีคนฝันตรงกันที่เลขนี้นั่นเองนะคะและสำหรับใบนี้แอดชัดดอนใหญ่นั่นเองนะคะตำลาวสิบสองมีนาคมให้มาสามตัวหางเดียวชุดวัดใจนั่นก็คือเลขสองศูนย์สี่ค่ะสำหรับสองตัวก็คือเลขศูนย์สองและศูนย์สี่นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอดชัดดอนใหญ่มาลุ้นกันเลขศูนย์จะมาไหมในวันนี้นะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะแอดมะพร้าวนั่นเองนะคะให้มาตำลาววันนี้เลยสิบสองมีนาคมเด่นที่เลขแปดนะคะจะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แปดแปดซึ่งชุดเน้นของแอดมะพร้าวนั่นก็คือเลขแปดหนึ่งนั่นเองสำหรับตำราของเขาสามตัวก็ให้มาเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลขแปดแปดหนึ่ง ศูนย์แปดเจ็ดและสำหรับสี่ตัวแอดมะพร้าวก็ให้มาเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลขแปดเจ็ดแปดหนึ่งเน้นๆไปที่เลขแปดหนึ่งนั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอดมะพร้าวนะคะทุกคนมาลุ้นการตำราวันนี้จะมีเลขแปดไหมนะคะก็ให้เลขเบิ้ลมาด้วยนะเลขเบิ้ลของเขาจะมีเลขหนึ่งหนึ่งกับแปดแปดค่ะและมาต่อเนื่องกันที่ชุดตัวเลขของแอดสินโคราชค่ะทุกคนตำราวันนี้นะสิบสองมีนาคมแอดสินโคราชให้มาสามตัวจะมีเก้าสองแปดกับเก้าสี่แปดค่ะเขาให้สี่ตัวมาด้วยนั่นก็คือเลขเก้าสองสี่แปดนะคะสำหรับสองตัวแอดสินให้มาจะมีเลขสองแปด สองเก้า สี่แปดและสี่เก้านะคะตัวเน้นของเขาตัวสีแดงนั่นก็คือเลขสองแปดกับเลขสี่แปดเนื่องจากว่าเป็นเลขท้ายของสามตัวนั่นเองเพราะว่าสามตัวเขาให้เก้าสองแปดแล้วก็เก้าสี่แปดมานั่นเองมาลุ้นกันจะมาไม้สองแปดกับสี่แปดเป็นตัวเน้นของแอสสินโคราชแต่ว่าอย่าลืมนะคะแอสสินโคราชก็ยังให้สี่เก้าเก้าสี่มาเช่นเดียวกันใน อี พี นี้คลิปนี้นะคะมีตัวเลขตรงกันสี่เก้าเก้าสี่ประมาณ ห้าถึงหก ใบด้วยกันนะคะทุกคนรองลงมาก็จะมีสี่ห้าห้าสี่นะคะแล้วก็ใบที่แอดมินให้เลขที่แอดมินพูดถึงก็คือศูนย์เก้าเก้าศูนย์นั่นเองค่ะมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับตำราวันนี้นะคะสิบสองมีนาคมแอดมินทำตามสัญญาแล้วมาลงไว้ที่ช่องสองนั่นเองนะใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องสองก็สามารถกดติดตามไว้ได้แอดมินจะลงแนวทางตำราวทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะหลังจาก อี พี นี้เราจะไปเจอกันอีกทีก็คือตำราววันศุกร์นะคะทุกคนให้เฮงๆปังๆรวยๆสอบผ่านไปด้วยกันในตำราวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ